การเฮ็ดหน่อไม้ไว้กินโดนๆค่ะ เฮาปอกหน่อไม้เรียบร้อยนะคะ ปอกเดียวแล้วก็ย่ำดีๆ เฮ็ดตอนน้อยๆแบบนี้ล่ะค่ะ คือเฮาสิเอาไปนึ่งเนาะ เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆค่ะ ตอนน้อยๆแบบนี้ล่ะ เอาเกลือซาวจักน้อยๆหนึ่งให้เขาอ่อน
สำหรับแม่ครูอ้วนนะคะ จะเฮ็ดหน่อไม้ไว้แต่กินโดนๆนะคะ เฮ็ดแบบใดนะคะ ยามเฮาสิกิน เฮาบ่ต้องเอามาเคี่ยนใหม่ คันเฮ็ดเป็นหน่อมันได้เคี่ยนค่ะพี่น้อง แม่ครูอ้วนเลยเล่นชนิดแบบบ่ต้องเคี่ยนค่ะ คือสับแบบน้อยๆ ยาวๆ เรียวๆ เหมือนกับเฮาเคี่ยนเนี่ยค่ะ ไว้เลย แล้วก็ใส่หวดนึ่งค่ะ หวดก็ใส่หวดธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะ นึ่งเลยค่ะ นึ่งให้มันสุกนะคะ นึ่งให้เขาร้อนได้อุณหภูมิร้อนที่สุดจะบูด ตอนนี้เฮาจับได้ค่ะ เพราะว่าบีบน้ำมันออกค่ะพี่น้อง บีบน้ำมันออกนะคะ บีบน้ำมันออก แล้วก็นำไปนึ่งค่ะพี่น้อง นึ่งให้สุกเลยนะคะ หรือบ่สุกคักปานใดก็ได้ แล้วแต่คนมักนะคะ แต่ว่าแม่ครูอ้วนจะเอาแบบเกือบสุก เวลาเฮาสิกิน เฮาสามารถนำมาต้มแล้วก็สิซุปกับอูใส่ยานางนะคะ สิเสริม เขาเอิ้นว่าจั่งใด จะอูกับอูใส่ยานางกินกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ นำไปนึ่ง นี่แม่ครูอ้วนนึ่งนะคะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดใส่ถุงไว้หลายๆ ก็เฮ็ดวิธีการเดียวกันนี่แหละค่ะ เอาหลังจากที่มันสุกแล้วนะคะ มันสุกแล้วเด้ ว่าซั่น เฮาก็ไปรัดปากถุง แล้วก็ถุงอีกหนึ่ง ถุงหนึ่งซ้อนนะคะ เดี๋ยวแม่ครูอ้วนจะพาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นึ่งอยู่นะคะ ให้สุกก่อนเด้อ นี่จ้า พอเฮานึ่งสุกแล้วนะคะ เฮานึ่งสุกแล้ว เอาฮวนๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ อย่าให้มือเฮาไปถูก อย่าให้มือเฮาไปถูกนะคะ อย่าให้มือเราไปถูกเนื้อหน่อไม้นะคะ มัดปากเลยค่ะ มัดเลย มัดแน่นๆ เลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้า ตรงนี้เราก็พยายามอย่าให้มือเราไปติดกับหน่อไม้ ชึบ เสร็จแล้วค่ะ เอาใส่อีกหนึ่งถุงค่ะ ซ้อนกันไปเลย ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัดอีกรอบนึง เก็บได้เป็นปีค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แม่ครูอ้วนยังมามัดค่ะ มัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ชึบ เก็บได้เลยค่ะ เป็นปีค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เอาทิ้งไว้ข้างนอกให้เขาเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บ ถ้าการเก็บนี่จะให้ดีก็คือเอาไปแขวนไว้ในตรงที่อากาศถ่ายเทนะคะ เก็บไว้แขวนไว้แบบนี้เลย ไม่ต้องไปใส่ภาชนะอะไรนะคะ ถ้าใส่ภาชนะมันอาจจะมีการเสียการเน่านะคะ ฉะนั้นใช้เชือกแล้วก็ผูกแล้วก็แขวนไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันมีบรรยากาศหรืออากาศถ่ายเทนะคะ พี่น้องคะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ
นี่แหละค่ะ แขวนไว้แบบนี้เลยนะคะ อากาศถ่ายเทแบบนี้จะไม่ทำให้หน่อไม้เราบูดเราเสียง่ายจ้า
เวลาเก็บนะคะ แม่ครูอ้วนก็จะเขียนนะคะ ข้างถุงว่านึ่งใส่ถุงรอบเดียวนะคะ ทำเสร็จแล้วแม่ครูอ้วนนะคะ ก็จะเก็บใส่ถุงแบบนี้นะคะ เอาไปแขวนเอาไว้ค่ะ ข้างฝาข้างบ้านแล้วแต่ ขอให้ตรงนั้นมันมีลมนะคะ ให้มันมีลมโกรกดีๆ อย่าไปเก็บไว้ในที่มันร้อนๆ นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเสียหรือว่าจะเน่าได้ ก่อนที่จะเก็บก็ให้เย็นก่อน อย่าไปทับกันมากเวลาเก็บนะคะ